คลิปปลูกปาล์มต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ห้าเดือนหลังจากที่จองต้นกล้าปาล์มไว้ ฝนก็เริ่มตกค่ะ ก็ได้จ้างให้เขาวางถังปักม็อบค่ะ ระยะปลูก สิบคูณสิบ เมตรค่ะ วันต่อมาก็เจาะหลุมค่ะ สองวันต่อมาก็ไปรับต้นกล้าปาล์มเพื่อจะปลูกค่ะ วันที่ไปจองต้นกล้าปาล์มเขาบอกว่าเขาจะไปส่งให้ค่ะ แต่เมื่อเราบอกว่าเราจะไปรับต้นกล้าปาล์มเขาบอกว่ารถไม่ว่างค่ะ เราก็เลยจ้างคนปลูกให้ไปขนมาให้ค่ะ ต้นกล้าปาล์มอายุสิบเดือน สวยสมบูรณ์ดีค่ะ ซึ่งต้นกล้าปาล์มที่จองไว้ก็ไม่พอค่ะ ให้คนที่รับจ้างปลูกไปซื้อมาเพิ่มค่ะ ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันกับที่เราจองไว้ค่ะ คือพันธุ์โกลเด้นเทเนรา เค บี สี่ แต่ได้ต้นที่เล็กกว่าค่ะ และเขาก็ให้ลูกจ้างปลูกเสร็จก่อนที่เราจะมาถึงสวนค่ะ ซึ่งวันที่ปลูกช่วงเช้าฝนตกหนักมากค่ะ ยังมีน้ำขังอยู่เลยค่ะ